ชำนนทิพย์พลังหงอีกทางดำรงมายุรา รักษาทั่วพิทักษ์ที่สาดลเยี่ยมยนยนไปคราทั่วแดนเก้าโดยบทภูมิสุรสทองแน่นนองเทพบริวารในสถานทุกบุรพา เอกทัพ พรโสภาสปัทมราชเหลืองจำรัดเถลิงหัดหาผาหง
ศึกษาให้กับน้องๆนะครับ เอาขอตัวแทนนักเรียนนักเรียนคนหนึ่งนะครับ กำลังถ่ายรูปอยู่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
อ่าต้นหว้าครับ
ว้า ลูกว้าครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่ลูกว่าใช่ไหม
มาล้างมือ ป้ามีตรงไหนอีกป้า
มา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 ที่ปากนะเคลียร์ยกขึ้นมา จะเกิดไม่ดี